กระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายใน จัดงานมหกรรมสินค้าลดราคา เทศกาลกินเจ อิ่มบุญ ราคาประหยัด ได้ผนึกกำลังร่วมกับภาคีเครือข่ายพันธมิตร 97 ราย ประกอบด้วย สมาคมตลาดสดไทย สมาคมการค้าตลาดกลางค้าส่งสินค้าเกษตรไทย สมาคมการค้าอาหารอนาคตไทย หรือ TFA ห้างค้าปลีกค้าส่ง ร้านสะดวกซื้อ ร้านเครื่องดื่ม และแพลตฟอร์มออนไลน์ จัดโปรโมชั่นลดราคาสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลกินเจ ไม่ว่าจะเป็นซอสปรุงรส อาหารสำเร็จรูป ผักผลไม้ เครื่องดื่ม อาหารปรุงสดปรุงสำเร็จ นำมาลดสูงสุดถึง 56% ได้รับเกียรติจากนางสุภจีสุธรรมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานแถลงข่าวเปิดงาน พร้อมชวนซื้อสินค้าลดราคาในเทศกาลกินเจ เพิ่มการจับจ่ายใช้สอย และเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในระยะเวลา 4 เดือน ภายใต้หลักการ กระตุ้นสั้นได้ผลยาว กระจายตัวใน 7 นโยบาย Quick Win ที่สำคัญ ของกระทรวงพาณิชย์ที่ต้องดำเนินการทันที โดยกระทรวงพาณิชย์มุ่งดูแลค่าครองชีพของประชาชน ควบคู่กับการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจ เพื่อให้ประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีน สามารถซื้อสินค้าได้ในราคาที่เหมาะสม อิ่มบุญและอิ่มใจไปพร้อมกัน ตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 29 ตุลาคมนี้
เป็นกิจกรรมสำคัญนะคะเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทศกาลกินเจโดยตรงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีคนที่ต้องการที่จะรับประทานอาหารที่เป็นอาหารเจ ซึ่งเราก็เข้าใจถึงความต้องการนี้ แล้วก็เราก็ไม่อยากให้อาหารที่เป็นอาหารเจที่มีผลิตภัณฑ์จากผักพืชเนี่ยมีราคาสูงเกินไป แต่เราทำคนเดียวไม่ได้ แล้วก็เลยทำร่วมกันกับหลายสมาคมแล้วก็เอกชนนะคะ ซึ่งก็มีทั้งหอการค้าแล้วก็มีสมาคมหลากหลาย ท่านอธิบดีมีสมาคมอะไรบ้างคะ
ครับผมก็จะมีเรื่องของ ในส่วนของที่เป็นผู้จัดจำหน่ายทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะเป็นพันธมิตรของเราเนี่ยร่วม100รายนะครับที่มาเข้าร่วมในครั้งนี้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของสมาคมตลาดสดตลาดกลางนะครับในเรื่องของการดูแลเรื่องของผักนะครับแล้วก็อย่างที่ท่านรัฐมนตรีเรียนนะครับเรามีของทางกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นนวัตกรรมอาหารหรือเรียกว่า
Future Food
Future Food
F
ของ Future Food เราที่มาร่วมในงานนี้นะครับก็เน้น plant based นะครับเพราะว่า เนื่องจากเทศกาลเจเนี่ยเราก็จะละเว้นเนื้อสัตว์กัน เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมต่างๆของ Future Food ที่มาจาก plant based เนี่ยวันนี้มาโชว์เต็มที่ครับ
ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เฉพาะเป็นการเอา ผักมาทำแต่ว่ามันจะเป็นอะไรที่มีการผ่านนวัตกรรมมา ซึ่งจริงๆแล้วก็มีคนที่ให้ความร่วมมือเยอะ
สมุนไพรที่เป็นนวัตกรรมที่ได้เป็นประกวดนวัตกรรมระดับโลกที่ประเทศญี่ปุ่นมาครับเพราะว่า
ค่ะ
เราก็มองว่าจริงๆสมุนไพรของเราเนี่ยมีศักยภาพที่สูงมากๆ แล้วก็เราสามารถพัฒนาได้ตั้งแต่ต้นทางจนไปถึงได้รับรางวัลนวัตกรรมได้ครับท่าน
ค่ะ แล้วก็ราคาที่เข้าถึงได้ด้วยก็คือว่าไม่ใช่ราคาที่แพงมากนะคะ
ใช่ครับ
ปีนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ราคาผักเป็นราคาที่เหมาะสมมากนะครับ ก็จะสอดคล้องกับการเทศกาลกินเจที่ทำให้คนสามารถเข้าถึงได้ง่ายครับผมครับ
ในมุมของเทศกาลกินเจเนี่ยทางท่านอธิบดีเมื่อกี้กระซิบบอกมาตัวเลขอยู่แล้ว 750 ล้านที่เรา ลดให้กับประชาชนนะคะ แต่ว่าในเรื่องของมาตรการระยะยาวหลังจากเทศกาลกินเจไปแล้วเนี่ยก็มีกิจกรรมอื่นอย่างยกตัวอย่าง เดี๋ยววันเสาร์นี้เราจะลงกันไปที่อุบลราชธานีแล้วก็ศรีสะเกษนะคะแล้วก็จะไปทำเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมธงฟ้า แล้วก็รวมถึงธงเขียวด้วยก็คือในเรื่องของการลดราคาข้าวปุ๋ย ซึ่งอันนี้จะเป็นกิจกรรมต่อเนื่องทั้งปี แล้วก็จะเน้นเรื่องของ จังหวัด 7 จังหวัดที่ชายแดนไทยกัมพูชาด้วยนะคะโดยการดึงให้เขามาขายสินค้าข้างนอกพื้นที่จะเป็นที่จังหวัดใหญ่ ซึ่งจะเป็นมหกรรมธงฟ้าที่จะทำต่อเนื่องทั้งปี และรวมถึงสามารถที่จะหาช่องทางอื่น ให้เขาสามารถขายออนไลน์ได้ด้วย แล้วก็ขายส่งทั่วประเทศได้ โดยที่เราร่วมกันกับไปรษณีย์ไทย เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องของการลดค่าครองชีพที่เกี่ยวข้องกับสินค้าเกษตรและสินค้าอุปโภคบริโภค นะคะ วันนี้เนี่ยพูดเพิ่มอีกนิดนึงว่าเรามีทั้งหมด3หลักด้วยกัน หลักแรกก็คือกลุ่มที่ลดราคา ซึ่งเราได้รับความร่วมมือจากสมาคมหลากหลายมาก ลดราคาสินค้าอยู่สูงสุดถึง 56% ซึ่งก็จะช่วยให้เทศกาลกินเจเนี้ยไม่เป็นภาระหนักกับทางคนทั่วไปมากเกินไป อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุดิบนะคะ ก็คือพวกพืชนะคะ ผักต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นการทำร่วมมือกัน ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของลดราคาอย่างเดียว แต่เป็นการที่ทำให้มันมีการตรวจสอบทวนกลับได้ก็คือ traceability ซึ่งจะใช้ QR code ในการที่สามารถตรวจสอบได้ว่าพืชผักอันนี้มาจากไหนถึงเวลาที่ควรจะรับประทานหรือยังเก็บได้นานเท่าไหร่ ซึ่งก็จะเป็นการนำเอานวัตกรรมมาผสมผสานกับเรื่องของวัตถุดิบในราคาที่เข้าถึงได้ และรวมถึงกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่เป็นอาหารอนาคตเป็นพวก plant based เพราะฉะนั้นเราจะเน้นทั้งในเรื่องของราคา ทั้งมาตรฐาน แล้วก็คุณภาพ แล้วก็รสชาตินะคะ 4 อย่างนี้จะเป็นสิ่งที่เราต้องการที่จะนำเสนอเป็นหลักสำหรับในอนาคตต่อไปไม่ใช่เฉพาะในช่วงของเทศกาลกินเจค่ะ
ปีนี้ราคาดีค่ะ เข้าถึงง่ายนะคะด้วยความที่สภาวะอากาศของปีนี้แม้ว่าฝนจะตกก็ตาม แต่ว่าตก เป็นแบบว่ากระจายตัวไม่ได้กระตกไม่ได้ตกแบบว่ากระจุกตัว ดังนั้นนะคะไม่ได้มีผลกระทบ
เหมือนกับนโยบายรัฐบาลเลยนะกระจายตัว
ใช่ค่ะ
เป็น นิมิตหมายที่ดี
นิมิตหมายที่ดีใช่
ก็คือสรุปว่าราคาก็เป็นราคาที่ดีค่ะเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะเพราะว่าปริมาณก็ไม่ได้ขาดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ทั้งในเรื่องของอุปสงค์อุปทานก็สมดุล เพราะฉะนั้นราคาดีเข้าถึงได้ แล้วก็ปริมาณก็ไม่ได้ขาดด้วยค่ะ
ส่วนของห้างค้าส่งค้าปลีกสมัยใหม่นะคะ เราก็ สนองนโยบายของกระทรวงพาณิชย์นะคะที่สำคัญก็คือเรามีเครือข่ายทั่วประเทศก็ถือว่าใกล้ชิดประชาชนนะคะก็มีทั้งสองส่วนในช่วงเทศกาลกินเจนี้นะคะส่วนที่1ก็คือการลดราคาสินค้าอุปโภคบริโภคจำเป็นนะคะโดยเฉพาะวัตถุดิบที่เป็นประเภทผักผลไม้และก็วัตถุดิบเครื่องปรุงที่ก็ ช่วยสนับสนุนเรื่องการลดค่าครองชีพทั้งกับผู้บริโภคแล้วก็ผู้ประกอบการที่เอาไปนำไปประกอบเป็นอาหารเพื่อขายผู้บริโภคที่ต้องการทานแบบสำเร็จรูปนะคะอันนี้เป็นส่วนที่1ส่วนที่2ก็คือเรื่องของวัตถุดิบหรือองค์ประกอบใหม่ๆที่หลายๆท่านเวลาทานเจเนี่ยนะคะบางทีอาจจะไม่อยากซื้อวัตถุดิบหลายๆอย่างมามันก็จะมีเซตมีลักษณะการปรุงแบบที่สะดวกกับครอบครัวสมัยใหม่นะคะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทุกๆห้างดิฉันในนามของ ค้าปลีกค้าส่งทั้งหมดนะคะก็ต้องบอกว่าทุกๆห้างเนี่ย สนับสนุนเรื่องนี้แล้วเราก็มีการให้บริการในทุกๆที่นะคะทั้งแมคโครโลตัส 7-Eleven Big C นะคะและห้างอื่นๆค่ะ
ขอบคุณกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยคงทำเรื่องเหล่านี้เองไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้รับความสนับสนุนจากสมาคม แล้วก็ผู้ประกอบการตัวจริงทุกคนแล้วก็ตลาดด้วย แล้วก็ผู้ประกอบการตัวจริงตรงนี้ด้วยนะคะ คือถ้าเราประสานมือกันอย่างนี้ แล้วก็ทำเรื่องอย่างนี้ค่ะ มันก็จะเกิดสิ่งที่ดีตอบสนองคืนไปให้กับประชาชน ก็หวังว่ามันจะเป็นนิมิตหมายที่ดีในการร่วมมือในลักษณะนี้ เราเริ่มต้นที่เทศกาลกินเจ แล้วคงจะมีอย่างอื่นที่เราจะร่วมมือกันทำต่อไปก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็เชิญชวนทุกคนกินเจด้วยกันนะคะ เริ่มต้นปีนี้วันที่ 21 นะคะ เริ่มล้างท้องกันได้เลยตั้งแต่วันนี้นะคะ